คือหนูจะแบบว่าบูบูมีบีก็ได้นะคะ แล้วแต่โทนหนูใช้เลยพี่ไม่ได้ชี้นำพี่แค่แบบพูดเฉยๆลูกพูดเฉยๆนะคะอ่ะเข้าเกมที่3ค่ะเกมนี้รู้หน้าต้องรู้ใจ ง่ายมากมามิ้งกับคณิงต้องผัดกันพูดเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งแต่ทีนี้จะมาเรียกแบบพี่มิ้งมันไม่ได้แล้วนึกออกไหมลูกคณิง
โอเค
หนูจะเรียกกันไม่ได้แล้วคำเรียกจากนี้คือบูบูและบีบีจนกระทั่งจบไลฟ์วันนี้นะคะแล้วก็ทางมามิงด้วยก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ต้องผัดกันพูดเรื่องอีกฝ่ายไปเรื่อยๆถ้าคิดนานเกิน3วินาทีจะถูกทำโทษนะคะซึ่งบทลงโทษสำหรับผู้แพ้นั้นเช็คเช่นเดียวกันกับในถุงส้มเบอร์8ถ้าดิฉันเห็นไม่ผิดนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเหมือนเพราะว่าจะให้ร้องเพลงนะคะ Alien Pressure แล้วก็เต้นให้กับคนดูดูค่ะ นี่คือบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ค่ะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะนะคะทุกคนอย่าเพิ่งตกเรือนะคะดึงมือเพื่อนด้วยนะคะทุกคนคะเพราะจากนี้เขาจะบูบูบีบีกันแล้วนะคะทุกคนดึงมือกันไว้นะคะทุกคนถังออกซิเจนให้พร้อมนะคะ ใครไม่ไหวเดี๋ยวเรียกรถพยาบาลได้เลยตรงนี้นะคะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วใครเริ่มก่อนดี มามิงเริ่มก่อนละกันเนาะ
โอเคค่ะ
มามิงเริ่มก่อนละกันเนาะถ้าพร้อมแล้วเกมที่3รู้หน้าต้องรู้ใจ3 2 1ไปค่ะ
ค่ะก็ วันนี้บีบีก็ Pop Up Live เสร็จแล้วก็มา ShopeeLive ต่อ
เร็วเดี๋ยวเกิน 3วิ
อะไร
พูดต่อเลย
อ๋อ
อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
บีบีอ๋อใช่ค่ะ
อืม
หนู ก็ บีบีช่วงนี้ก็กินแต่น้ำมะเขือเทศกินนมไม่ได้
อ๋อ โอเคค่ะก็ อืม แบบว่าบีบีแบบว่าที่บ้านขายผัดไทยใช่ป่ะแล้วบีบีก็แบบทำผัดไทยอร่อยมากวันนั้นก็แบบมาสอนบูบูทำผัดไทย
ส่วน บูบู ชอบเวลาที่บีบีร้องเพลงพร่ำเพ้อมากเพราะรู้สึกว่าบีบีเป็นตัวของตัวเองมาก
อ๋อ ค่ะแล้วก็ โอเคค่ะแล้วก็แบบว่าตอนนั้นก็เห็นบีบีแบบว่าดูทีวีแล้วก็แบบหลับไปแล้วก็แบบหลับหลับน่ารักมาก
เออ บีบีเห็นตอนไหนเนี่ย เออ คิดว่า บีบีเก่งมากเลยค่ะบีบีแบบเป็นคนที่ทานมังแต่ว่าสุดยอดในเรื่องของกีฬาต่างๆมากบีบีเก่งมาก
ค่ะ
เดี๋ยว
ก็
อ๋อเปล่าไม่ใช่อะไรพี่จะพักหายใจนิดนึงพี่รู้สึกว่าพี่จะตุยแล้วคนดูจะตุยแล้วตอนเนี้ยพี่ขอพักหายใจแป๊บนึงไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรทุกคนคือตอนนี้คือทุกคนจะวูบแล้วนะคะจะตกน้ำกันแล้วทุกคนระวังนะคะใครเป็นตะคริวใครเป็นเหน็บนะคะจากการขึ้นเรือลำนี้รบกวนดึงเพื่อนกันด้วยนะคะช่วยกันขึ้นมาก่อนนะคะขอความกรุณานะคะท่านผู้โดยสารที่ขึ้นเรือลำนี้ทุกท่านนะคะเรือคมิ้งนะคะยังไงรบกวนคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะคะนั่งประจำที่นะคะงดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มนะคะขณะที่กำลังทำการเดินทางอยู่นะคะตกน้ำแล้วคนไหนตกช่วยเพื่อนกันด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วรู้หน้าต้องรู้ใจเราจะไปกันต่อไปเลยค่ะบูบูบีบี
โอเคค่ะ ก็แบบว่า รู้สึกว่าบีบีแบบน่ารักมากคอยแบบว่ามาแบบมาเป็นห่วงว่าแบบเอออันนี้กินได้ไหมกินอะไรได้บ้างอะไรกินไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยก็แบบ บูบูก็รู้สึกว่าเออน่ารักอะไรเงี้ย
ไปต่อไม่ได้แล้วค่ะเออ
จะยอมแพ้แล้วเหรอ
เอาไม่
มิวสาทดเวลาบาดเจ็บให้แล้วนะ
อย่างก็ได้ค่ะ
อะไรจะมามิ้งถูกเสมออย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยนี่มันคือโอกาสของเราแล้วนะคะนิ้ง
คิดว่าบีบีต้องรักธรรมชาติรักต้นไม้มากๆค่ะเพราะว่าได้ยินมาว่าครั้งแรกเลยในการออดิชั่นบีบีพูดว่าเนี่ยบีบีเข้ามาบีบีจะมาทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นอยากทำให้ทุกคนสดใสขึ้นด้วยพลังใจของบีบีค่ะ
โอ้โห โอเคค่ะ อืมรู้สึกหน้าร้อนนิดนึง ก็ เออ เห็นแบบว่า บีบีแบบว่าชอบทำขนมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าชอบหาสูตรอะไรมาทำอะไรแปลกๆใหม่ๆรู้สึกว่าเก่งมากเลยแล้วก็บีบีก็บอกด้วยว่าแบบในอนาคตแบบอยากเป็นเชฟด้วยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าแบบว่าสุดยอดเลย
ก็เห็นว่าบูบูเคย เอ๊ะบีบีบูบู
งง
แบบรู้มาว่าบีบีเคยไปเรียนที่ต่างประเทศเคยแลกเปลี่ยนมาก็รู้สึกว่าบีบีเก่งเหมือนกันแบบ รู้สึกว่า ก้าวข้ามจำกัดของตัวเองในการที่ไปเปิดโลกใหม่ๆบีบีเก่งมาก
โอเคแล้วก็ เกมนี้เราจะไม่มีจบใช่ไหมคะ
นี่รอดูอยู่นะรอดูพี่นี่รอเพราะว่าเกมเนี้ยคือมันจริงๆมันใครนานเกินกว่า3 วิจะถูกทำโทษไงแต่ว่าพี่สะสมเวลาบาดเจ็บให้ใช่ อ่ะให้ยกหนึ่งละกันยกสุดท้ายเป็นยกย่อยๆแต่ตอนนี้คือคนดูตอนนี้คือบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะเขาคุยเรื่องอนาคตกันนะคะมัมหมี่จะตายแล้วนะคะยาดมคงช่วยไม่ได้นะคะขอออกซิเจนด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
พูดเลยว่าทุกคนเอาใจช่วยนะคะมีคนถามว่ามามีหน้าแดงเพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบบร้อนแบบในห้องนี้มันร้อน
บัตรออนเอยแอร์ไม่ได้เปิดเอย มีเหตุผลทั้งจริงๆเหตุผลนี่พูดเลยว่าเนียนมากจริงๆเอา รู้หน้าต้องรู้ใจ ในยกนี้อันนี้สุดท้ายละนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ เพลง In Pressure แล้วก็จะได้แบบเผื่อเต้นให้คนดูนะคะสำหรับคนที่แพ้ถ้าพร้อมแล้วไปจ้ะรู้หน้าต้องรู้ใจบูบูบีบีไปแล้ว
ใช่ก็ ตอนซิงเกิลมารีใช่ไหมก็บีบีเป็น center ก็แบบพอเห็นบีบีได้เป็น center เดี่ยวแล้วก็แบบดูเฉิดฉายสวยงามมากก็แบบรู้สึกภูมิใจในตัวบีบีมากแล้วก็บีก็ทำได้เก่งสุดยอดมากเป็น center มารีที่สวยงามแล้วก็ดีที่สุด เยี่ยม <laughs> ดีเลย
ก็ บูบูคิดว่าบีบีก็เป็น center ที่ดีเหมือนกันในถึงแม้จะไม่ใช่เพลงแรปก็เป็นเพลงรองเพลงอนาตกาศรู้สึกเข้ามากแบบ
เอง
เหมือนเป็นอีกก้าวที่ทำให้บีบีได้เหมือนแบบพูดคุยกับโลกใบนี้
โอเค เอ่มก็รู้สึกว่า แบบว่าบูบูก็เห็นเบบีแบบชอบวาดรูปใช่ไหมแล้วก็แบบว่าบูบูก็แบบคอยดูแบบว่าที่เบบีวาดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเด็กคนนี้แบบวาดรูปเก่งมากน่ารักแบบมีฝีมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนงานอดิเรกเขาก็ชอบแบบว่าวาดรูปอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเอ็นดู บีบี
ก็บูบูเวลาไปห้องบีบีก็จะเจอ เอ่ม เต่าทองอ่ะเต่าทองตัวเล็กเป็นกระดาษแปะไว้ที่ข้างตู้เสื้อผ้ามันน่ารักมากเหมือนกันบีบีก็วาดรูปน่ารักแล้วยังมีวอลเปเปอร์มือถือที่เป็นรูปที่ตัวเองวาดอีกชอบมากเลยค่ะ
โอ๊ยตายแล้วเขาลามไปถึงห้องแล้วฉันว่าพอก่อนดีกว่า ตายแล้วเขาไปห้องกันแล้วแก พอก่อนโอ๊ยตายพูดเลยนะคะสองคนน่ะไม่ตายคนดูจะตายแล้วค่ะตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นเกมนี้คือยังไงอะ ลงโทษด้วยกันละกันเนาะทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้ว